ไม่เคยฉลองวันเกิดเลยนะคะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ นอกจากเต๋จะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ทำให้เกิดมา ก็ขอขอบคุณพี่น้องครอบครัว K4 นะคะ ที่ทำให้เต๋ได้มีวันเกิด ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคยพบ ปัญหามากมาย เรื่องเลวร้ายหลายครั้งก็ผ่านมา เคยล้มกี่ครั้ง ก็ยังคงตั้งหน้าโชคชะตาไม่เคยก่อกวน ความกลัวเป็นดังขนม ทุกระทมไม่เป็นปัญหา ชีวิตคิดเดินข้างหน้า
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านบทกวี
คือยา
เป็นพรวันเกิดให้กับบอสเต๋หน่อยนะครับ
กำลา
เริงระรื่นชื่นใจ ในวันเกิด ฤดีเลิศเฉิดฉาย
ชีวิต
ในวันนี้
ที่เคยผ่านพบ
ลักษณะ
คิดลบ
ล้ำกว่าใคร
ไม่เสียเวลา
ในปฐพี หุตะสิน
ให้มองเห็นวันข้างหน้า
ยิ่งธรณีทุกปีไป
เวลาก็มีเท่านั้น
จะอายุ เลขใด ได้เสมอ
ไม่ท้อแม้วันที่เหนื่อยล้า
ให้พบเจอ สิ่งดีที่ยิ่งใหญ่
น้ำตาอาบหน้าเปื้อนฟ้า
ให้ K4 มั่นคงตลอดไป
ยังสู้ไม่หวั่น
จตุพิธพรชัย
สักวันจะถึงเส้นชัย
สถาพร สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ล้มกี่ครั้งก็ต้องฝืน ยืนแม้กระดูกแตกสลาย อยากให้มันแทงออกนอกกาย คงต้องได้หัวใจคนสู้ชีวิตบนฟ้านั้นมีความฝัน
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ในสากลโลก อวยพรให้บอสมีสุขภาพแข็งแรง เป็นสาวสวยจาก K4 ตลอดไปนะคะแล้วขอให้ K4 นะคะ เฮงเฮงปังปังตลอดปีและตลอดไปค่ะบอส ขอบคุณค่ะ